ดีจ้าทุกคนมามื้อนี้ ได้ตำซั่วแล้วก็หมูกรอบนะจ๊ะทุกคน บ่แม่นตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นซื่อๆเด้อทุกคน มีดอกไม้มากินนำ อือหือ เป็นดอกไม้ที่กินได้ทุกคน เห็นกะมันมีคู่กับผักสลัดทุกคนก็เลยมากิน ผักชีก็มี นี่ผักอันนี้เหมือนดอกไม้แดงๆบ้านเฮาเลยดูนะ เคยเห็นตามบ้านใบแบบนี้ทุกคนเห็นไหม มันกินได้น้ำติ เหมือนเคยปลูก มากินกับ ข้าวปุ้นเฮามาจะแซ่บๆนำกันทุกคน ปวดเหงือกข้างหนึ่ง คำแรกเลยแล้วกัน ลูกสาวนอนหลับเกือบ2 ชั่วโมงละ หมูกรอบทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันทุกคนจ้ะ เฮ็ดตั้งแต่ลูกหลับจนลูกตื่น <laughs> จนเฮ็ดตั้ง ลูกหลับ2 ชั่วโมงเฮ็ดลูกหลับ ลูกท่านตื่นทุกละ ปวดเหงือกฝั่งหนึ่ง เฮ็ดละเปิดหน้าต่างไว้ทุกคนแล้วก็อากาศมันเย็น หมูเกือบบ่กรอบ <laughs> ข้างในฉ่ำๆอยู่ สามีแบบเสียใจแห้งกำลังลดน้ำหนักอยู่กินบ่ได้ ผักรวมเจียวกับลาบคือแซ่บ ลาบก้อยเนาะ มันเป็นต้นหญ้า มันเป็นผัก นัวเข้ากัน กัดไปก่อน เดี๋ยวสิคำใหญ่โพด สลัดรวมทุกคน กินหลายๆ อย่างนำกันก็นัวไป แบบนัวเข้ากัน อ่อนๆ ค่อยซื้อถึกหน่อยแก เขียวๆ เค็มๆ เนี่ยสีอ่อนดีเว้ยทุกคน เคยซื้อติดเหลืองนิดนึง มันแก่นะทุกคน ฝากตื่นด้วยล่ะ กำลังแซ่บ รส หม้อทอดไร้น้ำมันแบบ รู้สึกว่าซื้อมา4,000คุ้มค่าแฮง เฮ็ดซุอย่างซุแนว เตาอบก็มีทุกคนแต่ว่า ใส่อันนี้มันสะดวกสบายเพราะว่าเฮ็ดเทื่อนึงเราก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะใส่อันนี้แบบมันสะดวกสบายแล้วก็มัน เราตั้งเวลาไว้พอมันถึงเวลามันก็ปิดกันแบบแม่ลูกอ่อนจั่งซี้มักขี้ลืมทุกคน เข้ากันกับหมูกรอบเนาะ มาจ้ะทุกคนแซ่บๆนำกัน บ่มีรสชาติหยัง หรือว่าลองกินแบบ บ่มีตำบักหุ่งบ่ เกือบมีหวานหน่อยนึงกับกลิ่นเกสรมัน รสชาติก็แปลกๆ เขาน่าจะเอาไปแต่งพวกเค้กพวกหยังให้มันสวยงามแล้วก็กินได้นำทุกคน กินจั่งซี้ก็บ่ค่อยมีรสชาติอิหยัง มันมีบักลิ้นฟ้ากินไม่เท่ากินอันนี้คน ถั่วแปบบ่เขาเอิ้นว่าหยังถั่วแปบบ่ คลิปหน้าสิมาตำถั่วกิน มันพอดี นอนอีหลีเว้ยลูกสาวมัน เวลาลูกนอนดีๆแม่ก็ส่องไปส่องดูๆทุกคน <laughs> ใครเป็นเหมือนกันบ้าง มันแปลก น้ำมัน ถืกอากาศเย็นกับแบบบ่กรอบ แจ่วปุ่นแล้วคือสิแซ่บสลัดรวมเฮา เดี๋ยวจะเอานี้มาทอดใส่ไข่กิน มันก็น้ำสลัดก็สิรส มันได้หลายรสชาติมันบ่น่าเบื่อดีทุกคน ว่ากินถึกพริก น้ำมันมัน ไปกิ้วกินค่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะทุกคน ไปแล้ว มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ